ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับมีบอนสีสวยๆ มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับเหมาเหมาครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ ชื่นชอบนะครับราคาโดนใจก็ เอฟ ไปเลี้ยงดูนะครับ มีระบบปลายทางนะครับ แดดมาอีกแล้วครับ ครับที่เห็นอยู่นี้คือ กระถางหกนะครับ เป็น ทองนพเก้าเจนสองนะครับนะฮะ กระถางหกแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ครับมีสองต้นนะครับกระถางหก สองร้อยห้าสิบนพเก้าเจนสองนะครับ จี สองนะครับ ต่อมาก็เป็น ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เลือกแคปเอานะครับคุณลุงคุณป้าครับ ครับกระถางนี้คือ เอ่อ ทองคำขาวนะครับทองคำขาวแบ่งอยู่ที่ สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับทองคำขาวนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อศิลาหุ้มทองแผง หน้าม่วงนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงก็นี้ใบป้อมเลยนะครับนะครับด่างอย่างสวยเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ครับกระถางนี้ใบเดียวนะครับใบเดียวกับหนึ่งหลอดนะครับครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ครับกระถางนี้คือศิลาหุ้มทองแผงนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น เจ้าจันเพนนะครับเจ้าจันเพนนะครับ ว่าอย่ามาตั้งแม่นะครับ แบ่งเลยนะครับผมนะครับ ในราคาสองร้อย แปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทเจ้าจันเพนนะครับหลอดใหม่รับประกันว่า สุดสวยเลยครับเห็นเหลืองเหลืองนะครับนะครับ เจ้าจันเพนเป็นตัว เรียกหน้าขนุนนะครับผมนะครับเป็นตัวหน้าแผงนะครับ ไม่ใช่เจ้าจันเพนนะครับเเขาเรียกว่า แสงจันทร์ครับผมโอ้โหเจ้าจันเพนซะหลายครั้งเลยนะครับอย่างอายเลยครับนานๆจะได้ขายครับนะครับแสงจันทร์นะครับผมนะครับแสงจันทร์หน้าขนุนหลังนะครับเป็นตัวหน้าแผงนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทครับ เพชรจอมทองนะครับเพชรจอมทองแบ่งอยู่ที่ เอ่อ แปดสิบบาทนะครับเพชรจอมทองนะครับ กระถางนี้เป็นปีศาจแผงนะครับปีปีศาจแผงนะครับนะ ปีศาจแดงแผงนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้เป็นธิดาลูซิเฟอร์นะครับผมนะครับเริ่มเปิดมาแล้วนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไวแท็กนะครับไวแท็กไวแท็กแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับไวแท็กมีมาสองต้นนะครับนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับไวแท็กนะครับ ต่อมาก็เป็น Sunset Tag ไม่ใช่ครับผมนะครับเป็น Sunset Sky นะครับนะ Sunset Sky Sunset Day เลยนะครับนะหน้าอย่างกับ Sunshine Day เลยนะครับ Sunset Sky นะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะครับเก้าสิบบาทค่าจะส่งเพียงห้าสิบบาทเหมาๆนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับสามสิบ สี่สิบต้น F ได้หมดเลยนะครับผมนะฮะค่าจะส่ง ทีเดียวอยู่เลยนะครับผมห้าสิบบาทนะครับนะต่อมาก็เป็นกระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ งานหัวงานหัวกระถางนี้งานหัวนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงงานหัวนะครับจริงๆต้นนี้อยู่นอกตู้นะครับผมนะ ก็ไม้ลงหัวไปแล้วนะครับ ขึ้นกระถางสิบได้แล้วนะครับผมนะแต่ขึ้นแปดก่อนก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาเป็น กระถางนี้เป็น เอ่อ ผมลืมชื่อเขาแล้วเป็นไม้ใหม่นะครับ ชื่อว่า เทพสิงสิงสิงหดสิงขอนนะฮะเทพ ลืมนะครับเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่นะครับกระถางนี้ขายขายอยู่ที่เอ่อ สองร้อยเก้าสิบนะครับผมสองร้อยเก้าสิบนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ เม็ดสวยเหลือเกินนะครับผมนะสวยกับเกาะเกร็ดเยอะนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับไม้เมล็ดใบกลมนะครับผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเริ่มเปิดด่างเป็นอมยิ้มมาแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ลูกไม้นะครับลูกไม้ลูกไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ คือถ้าเป็นหน่อนะครับผมนะ ลูกไม้เมล็ดนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับฟอร์มใหญ่เลยนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมนะครับนะจะเป็นทรงถ้วยๆนะครับผมแล้วก็จะมีติดด่างนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเม็ดลึกมากเลยนะครับผม ครับกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเล็กลงมานิดนึงครับ แอปเปิลสตาร์เป็นไม้ใหม่นะที่มีจำนวนน้อยนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแอปเปิลสตาร์นะครับ ต่อมาก็เป็น มนทศทิศนะครับมนทศทิศนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับนะ ต่อมาก็เป็น ไม้ด่างกระถางนี้นะครับหวานหวานสวยๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบหอกนะครับใบหอกกระถางนี้เป็นหน่อนะครับนะเป็นไม้เมล็ดด้วยนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม้ด่างหวานๆใบกลมๆนะครับผมนะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้อมยิ้มนะครับเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมนะครับ อมยิ้มนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเบาสุดแล้วนะครับเขาเขาขายกันเป็นพันเลยนะครับนะฮะแต่ผมได้มา แบบฟุกๆนะครับ กระถางนี้เป็น ลูกไม้นะครับใบแปลกๆนะครับผมนะฮะเป็นลูกของวันเสาร์นะครับนะอย่างสวยเลยต้นนี้นะครับนะสวยมากๆเลยเก๋ไก๋นะครับนะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเม็ดสวยจริงๆนะครับนะ แปลก ไม่เหมือนใครนะครับนะฮะกระถางนี้เป็น เป็นไม้เมล็ด ลูกไม้ครับผมไม้ไม้รหัสนะครับผมนะฮะ ก็กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวย มากๆเลยนะครับ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดอันนี้ไม้เมล็ดนะครับหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะครับผมหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะครับ เหมันนะครับเหมันกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเหมันสวยมากเลยนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับ โอ้ เขาด่างดีจัดเลยนะต้นนี้นะครับผมนะสวยมากเลยครับใบออกใบไทยใบป้อมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ เทวาสุวรรณนะครับเทวาสุวรรณนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับเทวาสุวรรณนะครับ กระถางนี้เป็น เพชรอุทุมพรนะครับไม่ใช่เรนูนะลูกค้านะครับเพชรเอ้ยไม่อ่าเพชรอุทุมพรนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทพอนะครับว่าจะเอาสักร้อยห้าสิบเห็นเขาขายกันแบบ ปุ้งปังปุ้งปังเลย เพราะว่าประเทศจีนชอบหน้าไม้นะครับ เปิดก็ดีไม่เปิดก็ดี ครับโหดินหนักจังเลยกระถางนี้นะครับเศรษฐีปีชวดนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เศรษฐีปีชวดเจ็ดสิบบาทนะครับผมเศรษฐีปีชวดเจ็ดสิบบาทตัวนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะครับด่างอย่างเทพเลยนะครับผมนะเศรษฐีปีชวดนะครับ ปีศาจแดงนะครับแผงนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับปีศาจแดงแผงนะครับ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เศรษฐีปีชวดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบบาทนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะครับลูกไม้เมล็ดนะครับใบออกจะยาวๆนะครับเป็นใบไทยนะครับแต่ไม่ถึงกับใบหอกนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ธิดาลูซิเฟอร์นะครับธิดาลูซิเฟอร์นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตะวันมาลากานะครับตะวันมาลาการตะวันมาลาการนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผม ปีศาจแดงแผงกระถางนี้นะครับหน้าอย่างสวยเลยนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับรัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยบาทนะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับ ลูกไม้กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้กระถางนี้นะครับ ต่อมาเป็นเอ่อ Morning Star นะครับ Morning Star แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ Morning Star แบ่งอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ Morning Star กระถางหก เยี่ยมตะวันนะครับเยี่ยมตะวันแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ชายชนกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับชายชนนะครับ ปีศาจแผงลูกตาลนะครับปีศาจแผงลูกตาลกระถางนี้สวยมากนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับนะฮะ กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับปีศาจแดงมีสองหน้านะครับปีศาจแดงแผงลูกตาลนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นสีธรรมราชสีธรรมราชนะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสีธรรมราชนะครับไม้ด่างใบกลมกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะเป็นไม้เมล็ด แล้ว เอามาผ่าแล้วก็เป็นลูกไม้นะครับผมนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อึ่งนะครับ อึ่งด่างกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมีอยู่สองกระถางนะครับอึ่งด่างนะครับอึ่งด่างป้ายเลยนะครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับโลกินะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมโลกินะครับเป็นไม้ใหม่นะครับ กระถางนี้เป็นสามมุกสามมุกแบ่งอยู่ที่ วันนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อุทยานหลวงกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้กระถางนี้นะครับลูกไม้กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับหน้าชมพูหวานๆนะครับสองร้อยบาทนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางนี้เป็นฮันเตอร์มูนแผงนะครับฮันเตอร์มูนแผงนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับฮันเตอร์มูนแผงนะครับ ไม้ด่างใบกลมกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด่างต้องมนนะครับด่างต้องมนกระถางนี้ ขึ้นกระถางแปดได้เลยนะครับผมนะครับด่างต้องมนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างต้องมนนะครับ ไม้ด่างปลาคาร์ฟกระถางนี้นะครับไม้ด่างปลาคาร์ฟกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอาไปแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับไม้ด่างกระถางนี้เป็นไม้ เป็น เป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้นะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ Sunset Sky นะครับ Sunset Sky กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ มีสองต้นนะครับราคาสองร้อยบาทนะครับ ธิดาลูซิเฟอร์นะครับธิดาลูซิเฟอร์นะครับ กระถางนี้เป็นไซส์ขึ้นแม่พันธุ์เลยนะครับผมธิดาลูซิเฟอร์นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมธิดาลูซิเฟอร์นะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ กระถางนี้เป็น มนทศทิศนะครับผมนะครับมนทศทิศนะครับอย่างสวยเลยนะครับผมนะฮะหลอดใหม่มาและหลอดใหม่มาอีกเลยนะครับผมนะฮะหน้าหวานๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมนทศทิศนะครับ ต่อมาเป็นบูม่านะครับบูม่ากระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะปีศาจแดงแผงนะครับปีศาจแดงแผงนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นไม้ใบกลมนะครับไม้ใหม่นะครับผมนะครับไม้ใบกลมไม้ใหม่นะครับกระถางนี้เหลืออยู่กระถางเดียวนะครับ แบ่งไปแล้วสองกระถางนะครับนะ เป็นรีวายนะครับผมรีวายนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้า สองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะฮะ เอ่อกระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับแบ่งห้าสิบบาทมีสองต้นนะครับ ต่อมาก็เป็นสีธรรมราชนะครับสีธรรมราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แสงตะวันแสงตะวันแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแสงตะวันกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นรัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์หนึ่งร้อยบาทรัศมีจันทร์หนึ่งร้อยบาทรัศมีจันทร์หนึ่งร้อยบาทมีอยู่ที่ ห้ากระถางนะครับรัศมีจันทร์นะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเยี่ยมตะวันแยกหน่อนะครับมีสองกระถางกระถางละห้าสิบบาทนะครับ Morning Star กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท Morning Star กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทองอัมภัยนะครับห้าสิบบาทนะครับทองอัมภัยห้าสิบบาทนะครับผมทองอัมภัย ต่อมาเป็นดารุมะนะครับดารุมะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมณเมืองนนท์แผงใบกลมนะครับนะณเมืองนนท์แผงใบกลมสองร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางนะครับกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อลูกไม้นะครับผมลูกไม้ใบหอกกระถางนี้นะฮะ เอ่อ ไม่มีชื่อนะครับผมนะครับไม่มีชื่อแบ่งห้าสิบบาทนะครับอันนี้ชื่อชื่ออะไรนะเอง ทับทิมนครนะครับผมนะทับทิมนครแบ่งอยู่ที่ เอ่อ ร้อยยี่สิบบาทนะครับทองอำไพนะครับทองอำไพห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทองอัตชาตินะครับทองอัตชาติทองอัตชาติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ ทองอัตชาติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลูกกรมหลวงชุมพรนะครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ อันนี้ทองคำขาวนะครับทองคำขาวแบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นเอ่อไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับ นี่คือทองปากามาศนะครับทองปากายมาศนะครับผมนะฮะ ดูนะครับใบกลมบ่องเลยนะครับทอง ทองปากามปากายมาศนะครับผมแบ่งอยู่ที่สองร้อย บาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับ กระถางนี้เป็นเกาะเกร็ดตัวใหม่นะครับผมเกาะเกร็ดตัวใหม่นะครับรอการตั้งชื่ออยู่นะครับผมนะดูนะครับ ใบกลมๆป้อมๆนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าต้นนี้ก็ได้นะครับต้นนี้ก็ใหญ่กว่าหน่อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเกาะเกร็ด ต่อมาก็เป็นเอ่อ ดาริกานะครับดาริกาดาริกาแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับดาริกาเจนสอง ดาริกานะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็น ลูกไม้เมล็ดนะครับลูกไม้เมล็ดนะฮะแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทรงเตี้ยนะครับ นี่ก็ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้กระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือเรนูนครนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เทวา อภิรักษ์นะครับเทวาอภิรักษ์แบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับเทวาอภิรักษ์นะครับ ลุกไม่ขึ้นนะครับ อุทยานหลวงนะครับอุทยานหลวงแผงนะครับอุทยานหลวงแผง หน้าส้มนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็น งานหัวเนาะ เอ่อชมพูพานคลองเมืองนะครับ แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับชมพูพานคลองเมืองนะครับ กระถางนี้เป็นเอ่อ ละมิดานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับละมิดานะครับ กระถางนี้เป็นโชคล่ำซำนะฮะโชคล่ำซำพาเทลนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลูกไม้ด่างนะครับผมลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่างพัดเทลกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยครับตัวใบผีเสื้อผมนะครับตัวนี้ตัวเป็นตัว ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เดี๋ยวดูหลอดใหม่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ แดดออกแล้วจ้า ปีศาจแดงแผงนะครับผมนะครับสองใบหนึ่งหลอดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ดาราลายไฟนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับในสวน เลกาซี่นะครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับเลกาซี่ เลกาซี่ห้าสิบบาทนะครับ เลกาซี่กระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับเลกาซี่นะครับ กระถางนี้เป็น เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหกสิบบาทนะครับหกสิบบาทนะครับลูกไม้นะครับ อุทยานหลวงนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับอุทยานหลวงหกสิบบาทกระถางสี่นะครับ อันนี้อุทยานหลวงหน้าส้มนะครับผมแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับ อุทยานหลวงหน้าส้มๆนะครับแปดสิบบาทนะครับผม อุทยานหลวงหน้าส้มนะครับมีสามกระถางนะครับวันนี้นะครับ แปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็นเอ่อ เทพเทวาป้ายนะครับผมแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวห้าสิบบาทนะครับ เทพเทวาป้ายนะครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับ ตะวันฉายนะครับตะวันฉายแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับตะวันฉายหกสิบบาทนะครับเป็นไม้ป้ายแดงนะครับ กระถางนี้เป็นเอ่อเทพเทวาป้ายนะครับผมเทพเทวาป้ายแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับไม่ใช่สาวนครนะครับเป็นลูกไม้นะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับลูกไม้นะ แม่เจ้ายี่สิบนาทีแล้วเหรอจ๊ะ อ่า ลูกค้าครับ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัส แสงพระอาทิตย์แยงตาเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ วันพฤหัสนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทวันพฤหัสป้ายนะลูกค้าวันพฤหัสป้ายนะครับ แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ จักเห็นบ่เห็น หกสิบบาทนะครับผมนะฮะวันพฤหัสป้าย นี่นะครับ นะฮะวันพฤหัสป้ายนะครับผมใบกลมนะฮะเป็นไม้ใบกลมนะครับ แบ่งกระถางละหกสิบบาทนะครับผม กระถางละหกสิบบาท พ่อค้าก็อยากขายได้เยอะๆนะครับ ตอนนี้ เวลาอ๋อกิติมาศนะครับกิติมาศแบ่งหกสิบบาทนะครับกิติมาศ เจนจิโลเอ้ยเจนจิลานะครับ เอ่อกระถางนี้เป็น เป็นเอ่อ เนตรนารีนะครับห้าสิบบาทนะครับแยกหน่อ กระถางนี้เป็น เอ่อ เกสรภูมิลินนะครับโตัวนี้ตัวไส้แดงเลยนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับเกสรภูมิลินนะครับ ไอ้จ้ะ เพชรเจ็ดสีห้าสิบบาทนะครับเพชรเจ็ดสี ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม